สวัสดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ หลังจากที่ เฮาไปหาหมอ เฮากะ ได้มากินข้าวต้ม เฮากะกินอาหารอ่อนๆไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าคุณหมอว่า ต้องให้กินอาหารอ่อนๆก่อน ก็คือพี่น้องว่าละ เฮาต้องปรับเปลี่ยนที่โตเฮา เฮาต้องปรับเปลี่ยนที่การกินของเฮา โตเฮา เพราะฉะนั้น ถ้าซั้นมันก็สิบ่หายบ่เซาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หมอให้ยามาหลายโตคักจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะเฮาบ่ได้เป็นแค่กระเพาะ กินข้าวต้ม ก็ต้มเพื่อให้ย่า แล้วก็ต้มให้เนเน่พร้อม กินยาก่อนอาหารไปแล้ว แล้วก็สิได้กินยาหลังอาหาร ต้องกินข้าวให้ตรงเวลา คือพี่น้องบอกค่ะ ถ้าเฮาบ่ปรับเปลี่ยนการกินของเฮา เฮ็ดจั่งใดกินยา ต่อให้เจ้ากินยาวิเศษปานใดมันก็บ่เซาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนอาหารการกินของเฮา บ่แม่นว่า คือพี่น้องว่าล่ะ บ่แม่นว่าพอดีขึ้นแล้วก็ บ่กิน บ่เฮ็ด บ่เปลี่ยน เพราะว่าแพรบ่ได้เป็นแค่โรค ท้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันมีหลายอย่าง มันเป็นหลายอย่างที่หมอให้ยามา แล้วก็ให้รักษาแบบต่อเนื่อง ถ้าซั้นก็คือเป็นอันตราย อาจสิ นี่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็ เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกละ ความเจ็บความเป็นบ่มีผู้ใดอยากเป็นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นแล้วเฮาก็รักษา ตาน้อยลาวก็นอนบ่หลับ คิด ลางเทื่อก็คิดย้านเจ้าของเป็นหยังก่อนลูกอีหลี ย้านเจ้าของตาย เว้าง่ายๆล่ะ เฮาอยู่จั่งซี้ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาเป็นอิหยังแหน่ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาเป็นอิหยังแหน่ พุ้น บัดเฮา โอ๊ย บัดเฮาไปตรวจพุ้น ข้างนอกเฮาอาจสิดูแข็งแรงอยู่ แต่ว่าข้างใน เฮาบ่ฮู้ เฮาบ่เห็น ไปตรวจโรคหนึ่งอาจสิพ้อโรคหนึ่งก็ได้ แม่นบ่ล่ะ มื้อนี้ว่าเจ็บท้องไปหาหมอ ไปตรวจ อาจสิพ้อโรคใหม่มาก็ได้ มันบ่มีผู้ใดรู้ดอก มันเป็นอยู่ทางในเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
เหยียบอีหยังนะ เหยียบอีหยังนี่ เหยียบขี้ ขี้หยังวะ
มันเป็นอยู่ทางใน แพรก็ได้ยามาหลายตัว บ่แม่นแต่ยากระเพาะ ได้มาหลายตัว เฮาก็กินตามที่เพิ่นบอกละ เพิ่นว่า ให้ พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าเครียด อันใดที่พอ นี่ได้เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นบ่นั่นเพิ่นก็บ่ได้มาเป็นหมอ มานี่ให้เฮานี่ดอก เพิ่นก็เว้าดีดี เพิ่นแนะนำดี คือให้กำลังใจคนป่วยแหม แม่ เอิ้นคุณแม่จั่งซั้นคุณแม่จั่งซี้ เป็นแล้วก็รักษาแล้วเนาะพี่น้อง ปวดอีกแล้วบ่ ไม่แม่เบิ่งดูมา ลูกข่อยก็ปวดแข้วเด้เดี๋ยวนี้ ปวดแข้ว มันปวดแข้วปวดนั่นน่ะ เหงือก นี่ก็ได้ข้าวต้ม ข้าวต้มหมู ต้มก็สิกินฮอดมื้อแลงพุ้นละหั่น เมื่อคืนนี้ก็กินข้าวกับต้มจืด ให้ตอนหน่อยแล้วเฮ็ดแนวกินของเราเอง วิธีการปรับเปลี่ยนการกิน กินอาหารที่บ่มีรสจัด พริกอิหยังซี้ก็ลดลง แต่ว่าเพชรก็บ่ได้กินเผ็ดอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ จ้า หนูอยากหยัง แล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียด
หนูอยากยัง เดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยว
แล้วก็อาหารสุกๆดิบๆทุกชนิดห้ามกิน จั่งใดไปตรวจ เก็บท้องจั่งใดจั่งพ้ออีก โรคหนึ่ง คนเรา แล้วเพิ่นถึงบอกว่า การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ที่ไปโทษโรคภัยก็บ่ได้โทษตัวเจ้าของแหละ ถ้าเรารักษาตัวเราดีโรคภัยก็บ่มาเยือนเนาะพี่น้อง
อ่ะ หนู ไป ขึ้น เอา ไปนอนที่หลัง
ลูกข้อย
ลงเลย ป้ากินขนมหมดหลายเถอะวะ
ลองกินบ่
ฮะ
กินเป่าเค้ก3รอบแล้ว
ที่
ตั้งแต่พอไป เป่าแล้วก็กิน
เอา นั่งลง
ไป
นั่งลง
แล้วก็สิกินยาหลังอาหาร ต่อไปก็กินข้าวตรงเวลา ใกล้สิเที่ยงก็คือ
อาบน้ำมั้นี่นี่เนี่ย
กินยาก่อนอาหารแล้วก็ กินข้าว ก็ต้อง ปรับเปลี่ยน การกินการนี่ของเรา มันก็ธรรมดาแหล้วเนาะพี่น้อง ในเมื่อมันเป็นแล้วก็เฮ็ดจั่งใดได้ คนเป็นห่วงเรา ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนละจ้ะ ทั้งในแชททั้ง ในคอมเมนต์ในเฟซใน แชทมาเนาะจ้ะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องเราทุกคนที่เป็นห่วง ก็ถามว่ามันดีขึ้นบ่มื้อคืนนี้มันก็เจ็บอยู่หลังจากที่เพิ่นฉีดยาให้แล้วยาเบิดฤทธิ์มันก็เจ็บ มันก็เจ็บ มันก็แน่นอยู่จ้ะ แล้วก็มาทาอันยาเขียว แล้วก็กินยานี่ล่ะ กินยาน้ำตัวนี้ละลงไป มันก็ ตอนแรกมันนอนบ่ได้ บัดนี้มันก็กินยานี่ลงไปหน่อยนึง แล้วก็หน่อยนึงนี่หมายถึงว่าครึ่งชั่วโมงมันก็ดีขึ้น แล้วก็ทายาเขียว แล้วก็เลยลองนอนเบิ่ง ตอนแรกมันก็นอน ถ้าพลิกคิงนี่คือเจ็บเลย ต้องนอนอยู่ท่าเดียว ก็คือนอนอยู่ท่าเดียว บัดนี้ดึกๆ มาก็โอเค เช้านี้ก็มีอาการหยังติ ก็มีแต่แสบ แสบหน้าอกซื่อๆ บ่ทันได้เจ็บ บ่ทันได้จุก ถ้าเบิ่งกินข้าวลงไป ถ้าเบิ่งกินข้าวลงไปนี่ล่ะ เพราะว่าวานนี้แพรกินหยังลงไป แพรก็จุก แพรก็จุกกันนะ อันนี้ก็กินยาลงไปแล้ว ถ้าเบิ่งค่ะ รอติดตามอาการไปเรื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า